หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 การระบายความร้อนของเครื่องยนต์เล็ก การระบายความร้อนของเครื่องยนต์ การระบายความร้อนเครื่องยนต์คือ การรักษาอุณหภูมิทำงานของเครื่องยนต์ภายใต้สภาพการทำงานทุกสภาพ เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทติดใหม่ๆ เครื่องยนต์ยังเย็นอยู่ ระบบระบายความร้อนจะไม่ดึงความร้อนออกจากเครื่องยนต์ เมื่อเครื่องยนต์ร้อนขึ้น ระบบระบายความร้อนจึงเริ่มดึงความร้อนออกจากเครื่องยนต์ และเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นถึงอุณหภูมิทำงาน ระบบจะดึงความร้อนออกจากเครื่องยนต์ประมาณ 45% ของความร้อนจากการเผาไหม้น้ำมันเชื้อเพลิง ระบบระบายความร้อนโดยทั่วไปมีสองแบบ ได้แก่ ระบายความร้อนด้วยอากาศ และระบายความร้อนด้วยน้ำ รถยนต์ส่วนมากจะใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ส่วนเครื่องยนต์เล็กและจักรยานยนต์โดยทั่วไปจะใช้การระบายความร้อนด้วยอากาศ วิธีการระบายความร้อนของเครื่องยนต์เล็ก การระบายความร้อนของเครื่องยนต์เล็กโดยทั่วไปมีสองวิธีคือ 1. การหล่อเย็นด้วยอากาศ มักใช้กับเครื่องยนต์ขนาดเล็ก ขณะที่รถจักรยานยนต์เคลื่อนที่ผ่านอากาศ จะมีอากาศไหลผ่านครีบระบายความร้อน และพาเอาความร้อนไปด้วย อัตราการไหลของอากาศจะมากขึ้น ถ้าอัตราเร็วของรถจักรยานยนต์เพิ่มขึ้น ความร้อนที่กระบอกสูบและฝาสูบจะถ่ายเทผ่านครีบระบายความร้อนออกสู่บรรยากาศ ถ้าปล่อยให้เครื่องยนต์ทำงานโดยที่รถจักรยานยนต์ไม่เคลื่อนที่ จะไม่มีอากาศไหลผ่านครีบระบายความร้อน เครื่องยนต์จะร้อนจัด 2. การระบายความร้อนด้วยน้ำ ใช้การผสมกันระหว่างน้ำและอากาศ เครื่องยนต์จะถูกออกแบบให้เสื้อสูบและฝาสูบมีผนังสองชั้น มีที่ว่างระหว่างผนังให้ของเหลวไหลเวียนรอบๆกระบอกสูบและห้องเผาไหม้ ถ่ายเทผ่านโพรงและถูกนำออกไปโดยน้ำหล่อเย็นที่ไหลเวียน น้ำที่ใช้หล่อเย็นมักผสมสารบางอย่างลงไป เรียกว่าสารหล่อเย็น เมื่อสารหล่อเย็นไหลผ่านเครื่องยนต์จะดูดซับความร้อนออกจากเครื่องยนต์ สารหล่อเย็นที่ร้อนจะไหลผ่านยังรังผึ้ง หม้อน้ำ และถ่ายเทความร้อนให้กับหม้อน้ำ ความร้อนจากหม้อน้ำจะถ่ายเทต่อไปยังอากาศพัดผ่านหม้อน้ำ น้ำหล่อเย็นจะเย็นลงและไหลเข้าไปหล่อเย็นเครื่องยนต์อีกครั้งหนึ่ง การไหลเวียนของน้ำหล่อเย็นอาศัยแรงดันของปั๊มน้ำ โดยมีพัดลมที่ถูกขับเคลื่อนจากเครื่องยนต์ ผ่านสายพานตัววี ช่วยให้ลมพัดผ่านได้ดีขึ้น เป็นวิธีที่นิยมใช้กันมากในระบบหล่อเย็นของรถยนต์ ส่วนประกอบของระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแบบอาศัยปั๊มน้ำ ประกอบด้วยชิ้นส่วนต่างๆที่สำคัญดังนี้ 1. หม้อน้ำ คือตัวแลกเปลี่ยนความร้อนโดยการถ่ายเทความร้อนออกจากน้ำหล่อเย็น หม้อน้ำทำจากวัสดุต่างๆกัน เช่น ทองแดง ดีบุก และอลูมิเนียม หม้อน้ำประกอบด้วยถังสองถังเชื่อมต่อกันด้วยรังผึ้ง ด้วยท่อน้ำจำนวนมากและครีบระบายความร้อน แผ่นต่อด้านข้างที่เชื่อมระหว่างถังทั้งสอง ช่วยทำให้หม้อน้ำแข็งแรงและเป็นจุดยึดของหม้อน้ำ ถังแต่ละส่วนจะมีท่อน้ำต่อกับเครื่องยนต์ ถังส่วนบนมีฝาปิดช่องเติมน้ำ ส่วนด้านล่างมีปลั๊กถ่ายน้ำทิ้งหรือก๊อกน้ำทิ้ง
ปั๊มน้ำ หน้าที่ของปั๊มน้ำคือ ทำให้น้ำไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ คือ เสื้อสูบ ฝาสูบ และไหลผ่านหม้อน้ำ เพื่อระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ปั๊มน้ำเป็นแบบหอยโข่ง ทำงานด้วยแรงหนีศูนย์ ปั๊มน้ำมักทำจากเหล็กหล่อหรืออลูมิเนียมผสม ติดตั้งอยู่ที่ส่วนหน้าของเสื้อสูบ ปั๊มน้ำประกอบด้วยเสื้อปั๊มสำหรับติดตั้งเพลาและแบริ่ง เพลาจะมีซีลป้องกันการรั่วไหล บนเพลาจะมีใบพัดและมีพัดลมดูดอากาศอยู่บนปลายเพลาอีกข้างหนึ่ง พัดลมและฟูเลจะถูกยึดติดกับดุมพัดลม ปั๊มทำงานโดยแรงขับเคลื่อนด้วยสายพานที่ต่อมาจากเพลาข้อเหวี่ยงเครื่องยนต์ ทางเข้าของปั๊มน้ำต่อกับถังส่วนล่าง ทางออกของปั๊มน้ำจะป้อนน้ำเข้าหล่อเลี้ยงเสื้อสูบและฝาสูบ โพรงน้ำ โพรงน้ำเป็นช่องทางเดินของน้ำหล่อเย็น จะอยู่ระหว่างผนังกระบอกสูบทั้งในเสื้อสูบและในฝาสูบ ตลอดจนบริเวณโดยรอบห้องเผาไหม้ และบริเวณบ่าวาล์วความร้อนจากห้องเผาไหม้จะถ่ายเทเข้าสู่โพรงน้ำเพื่อระบายความร้อน พัดลม พัดลมทำหน้าที่ดูดอากาศให้ผ่านรังผึ้งเพื่อระบายความร้อนให้กับน้ำหล่อเย็น โดยทั่วไปพัดลมมีสองแบบคือ พัดลมแบบดูด ทำงานโดยจะหมุนให้อากาศไหลผ่านหม้อน้ำ มักจะใช้กับเครื่องยนต์ที่วิ่งด้วยความเร็วสูง อีกชนิดหนึ่งคือ พัดลมแบบลมเป่า ทำงานโดยจะให้อากาศไหลจากพัดลมผ่านหม้อน้ำ จะใช้กับเครื่องยนต์ที่เคลื่อนที่ช้าหรือที่ติดตั้งอยู่กับที่ ฝาหม้อน้ำ ฝาหม้อน้ำทำหน้าที่เป็นซีลและรักษาความดันภายในหม้อน้ำและระบบหล่อเย็น ฝาหม้อน้ำมีสปริงกดซีลอยู่ใต้ฝา ถ้าความดันมีค่าสูงเกินพิกัด สปริงจะถูกกดให้ยุบตัว ความดันก็สามารถระบายออกมาได้ ฝาหม้อน้ำจะมีพิกัดความดันแสดงไว้ ฝาหม้อน้ำบางชนิดมีวาล์วทางเดียวติดตั้งอยู่ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความดันต่ำขึ้นภายในระบบในขณะที่น้ำเย็นตัว โดยทั่วไปมีช่วงความดันระหว่าง 28 ถึง 147 กิโลปาสกาล ข้อควรระวัง ใช้ฝาหม้อน้ำตามมาตรฐานที่กำหนด มิฉะนั้นอาจเกิดปัญหาขึ้นกับระบบหล่อเย็นและทำให้ชิ้นส่วนเสียหายได้ สายพานขับ สายพานจะทำหน้าที่ถ่ายเทพลังงานจากเพลาข้อเหวี่ยงไปที่ปั๊มน้ำ พัดลม ไดชาร์จ สายพานที่ใช้มักจะเป็นสายพานหน้าตัดรูปตัววี จึงเรียกสายพานชนิดนี้ว่าสายพานตัววี เทอร์โมสแตท เทอร์โมสแตททำหน้าที่เป็นวาล์วควบคุมปริมาณการไหลของน้ำ โดยใช้อุณหภูมิเป็นตัวควบคุม ติดตั้งอยู่ในช่องผ่านของน้ำหล่อเย็นระหว่างฝาสูบกับช่องทางเข้าหม้อน้ำ เมื่อเครื่องยนต์มีอุณหภูมิต่ำ เทอร์โมสแตทจะปิดทำให้น้ำไม่สามารถไหลเข้าหม้อน้ำได้ เมื่อเครื่องยนต์ร้อนขึ้น เทอร์โมสแตทจะเปิด และถ้ายิ่งร้อนมากเทอร์โมสแตทก็จะเปิดกว้างมากขึ้น น้ำจึงสามารถไหลเวียนในระบบได้ทั่วถึง เทอร์โมสแตทยังช่วยรักษาอุณหภูมิการทำงานของเครื่องยนต์ให้คงที่ ทำให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพสูงทุกสภาพอากาศ เทอร์โมสแตทมีสองแบบคือ แบบหีบและแบบขี้ผึ้ง 7.1 แบบหีบ เป็นแบบที่เหมาะกับระบบหล่อเย็นความดันไม่สูง และใช้ในระบบหล่อเย็นด้วยอากาศ เพื่อเป็นตัวควบคุมวาล์วควบคุมอากาศ 7.2 แบบขี้ผึ้ง ใช้ในระบบหล่อเย็นที่มีความดันสูง เมื่อสารขี้ผึ้งร้อนจะขยายตัวและดันให้วาล์วของเทอร์โมสแตทเปิดออก น้ำหล่อเย็นจึงจะสามารถไหลจากเครื่องยนต์ไปสู่หม้อน้ำเทอร์โมสแตทแบบนี้นิยมใช้กับรถยนต์ในปัจจุบัน อุณหภูมิที่ทำให้เทอร์โมสแตทเริ่มเปิดจนถึงเปิดเต็มที่นั้นมีระบุไว้ที่เทอร์โมสแตท ช่วงอุณหภูมิทำงานคือ 76 ถึง 94 องศาเซลเซียส ข้อควรจำ เมื่อเปลี่ยนเทอร์โมสแตทใหม่ ต้องใช้ตามที่ผู้ผลิตกำหนด และการตรวจสอบระบบหล่อเย็น ควรทำด้วยความระมัดระวังและปฏิบัติตามคำเตือนต่างๆ